จะมาจากโรคแทรกซ้อนค่ะ เช่น เรื่องของตาเรื่องของประสาทอาหารเสริมได้หลายตัวเลยนะคะ ไล่มาตั้งแต่ตัวสำคัญที่สุดโกตูล่า CE LC วิตนะคะ ช่วยได้ยังไง เพราะคนเป็นเบาหวานส่วนใหญ่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตา LC วิตถึงช่วยได้ คนเป็นเบาหวานมักมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทค่ะ โคลีนบีจะช่วยบำรุงระบบประสาท ทับทิมนี่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วแนะนำให้คนเป็นเบาหวานได้ แต่ให้แนะนำทับทิมชนิดเม็ด เพราะชนิดน้ำมีน้ำตาล ถามว่าเราใส่ลงไปหรือเปล่า ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นน้ำตาลธรรมชาติจากผลไม้นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นกลุ่มอื่นๆนี่สามารถใช้ในเรื่องของการป้องกันโรคเบาหวานได้หมดเลย แล้วก็ป้องกันโรคแทรกซ้อนได้ด้วย มาดูโรคต่อมาค่ะ ของผู้สูงอายุของส